ในสำหรับพื้นที่ชายแดนนี้ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยยังคงปิดอยู่นะคะยังไม่ได้เปิดให้บรรดาประชาชนเนี่ยผ่านข้ามแดนกันได้อย่างสะดวกสบายซึ่งนี่แหละคือมาตรการสำคัญในพื้นที่ของชายแดนเลยค่ะนั่นก็คือการรักษาความปลอดภัยเฝ้าระวังการแพร่เชื้อโควิด -19 แต่ว่านอกเหนือจากมาตรการของพื้นที่ชายแดนแล้วเนี่ยนะคะจะมีในเรื่องของคนขับรถที่เขาขับรถส่งสินค้าข้ามแดนค่ะที่สามารถข้ามได้รวมถึงคนนั่งอีกหนึ่งคนนะคะก็ต้องปฏิบัติตัวตามอย่างรัดกุมโดยจะต้องไม่เป็นผู้นำพาเชื้อกลับเข้ามาสู่ภายในประเทศไปติดตามกันจากคนกระจายข่าวค่ะ
พอเราทำพาสปอร์ตแต้มอะไรเสร็จเนี่ยพอเราข้ามไปฝั่งนู้นเราก็คือเราไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยคือฝั่งนู้นเนี่ยก็คือจะไม่มีใครรับ หน่วยรับของเราเขาจะบอกให้เราไปลงในโกดังนี้ เราไปถึงปุ๊บเราก็จะขับลงเองพอแกะโซ่แกะอะไรเสร็จขับลงเองปุ๊บเราก็ พับบันไดขึ้นแล้วก็ขับออกมาก็จะมีอยู่แค่ก็มาหน้าด่านแค่จะมา เจอคนก็อยู่หน้าด่านที่เราต้องมาแต้มพาสปอร์ตนะครับ แต่ว่าถ้าไปอยู่ฝั่งโน้นก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนแมสที่ว่าเราใส่เปลี่ยนแมสใหม่แล้วก็ใส่2อันที่จะไปครับก็ใส่แมส2อันปิดหน้าครับ
กังวลไหมฮะเวลาเราต้องขับไปฝั่งนู้นแล้วมันเหมือนกับว่าหลายคนก็เฮ้ยฝั่งนู้นมันติดเยอะ
ถามว่ากังวลไหมก็กังวลอยู่ครับแต่ว่าเราก็ต้องดูแลรักษาตัวเราคือว่าเราต้องปฏิบัติตัวเราคือว่าคือหน้ารถมันจะมีกล้องคือก่อนจะลงไปทำอะไรคือสมมติว่าเราก็ต้องซื้อของติดรถไปเลยครับของกินพวกน้ำพวกอะไรพวกนี้ครับเราจะไม่ลงไปยุ่งกับฝั่งนู้นเลยครับ
อ๋อหมายถึงซื้อจากฝั่งไทยไปเนี่ยนะ
ใช่ซื้อฝั่งไทยไปพอเราตุนของไปเสร็จเรียบร้อยเราถ้าข้ามด่านเราพอขับเราขับไปข้ามพอข้ามเสร็จปุ๊บเราก็รีบออกมาครับ ทางบริษัทเขาจะมีเยลติดรถให้ ครับแล้วก็แมสอะไรพวกนี้ครับเขาเตรียมให้พร้อมครับ
มีข้อกำหนดไหมว่าเฮ้ยคุณต้องปฏิบัติอะไรยังไง เวลาปฏิบัติงานทางบริษัทแจ้งมาไหม
ทางบริษัทเขาก็แจ้งมาว่าเวลาเราปฏิบัติงานเราก็คือ สวมหน้ากากอะไรพวกนี้เวลาเราลงไปหาพบผู้คนหรือไปคุยเกี่ยวกับหน่วยงานที่ว่าเราจะขึ้นแบ็คโฮอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องใส่แมสใส่อะไรป้องกันตัวเองแล้วก็ขึ้นรถมาก็ต้อง ล้างเจลล้างมืออะไรเงี้ยครับให้ดีครับ
ตอนนี้ที่จะเข้ามาได้ก็จะมีแค่คนขับกับ
สินค้า
คนขับรถสินค้ากับคนที่คือไม่เกิน2คนเนี่ยนะคนนั่งข้าง หน่วยราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นของตม.แล้วก็จะมีหน่วยควบคุมโรค ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นี้ก็ มีระบบการตรวจสอบเอกสารการสแกนวัดไข้เบื้องต้นนะฮะ อันนี้คือระบบที่ทำปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีโซนพื้นที่เฉพาะของเขา คือทางตลาดเขาจะกันโซนไว้เลยว่าไม่ให้ออกจากพื้นที่นี้ ไม่ให้ไปปนเปื้อนกับคนที่ คือตอนนี้เราตรวจไปหมด 100% แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพื้นที่ ที่ค่อนข้างสะอาดแล้ว ไม่ให้คนขับรถออกจากพื้นที่นั้นเพื่อจะไปปนเปื้อน